ครม.ผ่านร่าง สาม พรก.แล้ว รอนำทูลเกล้า คาดเริ่มกู้เงินได้ในเดือนพฤษภาคม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายประสงค์พูนธเนศปลัดกระทรวงการคลังกล่าวว่าที่ประชุมครม.เห็นชอบร่างพระราชกำหนดหรือพรก.ทั้งสามฉบับ คือพรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินหนึ่งล้านล้านบาท พรก.ให้อำนาจธนาคารแห่งประเทศไทยสามารถออกสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่าเซฟโลนจำนวน ห้าแสนล้านบาท และพรก.ให้อำนาจธปท.สามารถเข้าไปซื้อตราสารหนี้เอกชนคุณภาพดีที่ครบกำหนดชำระ สี่แสนล้านบาท ซึ่งขั้นตอนจากนี้เลขาธิการคณะรัฐมนตรีจะนำขึ้นทูลเกล้าก่อนประกาศลงราชกิจจานุเบกษาเพื่อให้มีผลบังคับใช้ต่อไป เบื้องต้นกระทรวงการคลังมองว่ากระบวนการกู้เงินน่าจะเริ่มทำได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้ ส่วนการช่วยเหลือเกษตรกรจะต้องรอให้พระราชกำหนดออกมาก่อน จากนั้นจึงกำหนดคำนิยามว่าการช่วยเหลือจะครอบคลุมอย่างไรบ้าง นอกจากนี้ในกรณีการจัดสรรเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนั้น ในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ กระทรวงการคลังจะเปิดให้ผู้ที่ถูกรัฐตอบปฏิเสธ สามารถแจ้งขอทบทวนสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ได้ เช่น กรณีผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ได้รับการแจ้งว่าเป็นเกษตรกร สามารถนำใบขับขี่สาธารณะมายืนยันการประกอบอาชีพได้ ว่าทำอาชีพนี้จริง หรือผู้ทำอาชีพนวดแผนโบราณ ได้รับแจ้งว่าเป็นเกษตรกร ก็สามารถนำใบประกอบอาชีพจากกระทรวงสาธารณสุขมายืนยันสิทธิ์ได้เช่นกัน